เก้าสิบแปดองศาครับ หนาวสุดๆ เคซี่ชัตเทิลครับ ปั่นวันสุดท้ายก่อนทำงานครับผม สองสถานีป่ะ วัดแม่ตะไคร้ครับไปอีกหน่อย สิบกิโล แต่เราไปไม่ถึงหรอก <laughs> แค่พระองค์ขาวเอาละ โอเคถึงทางขึ้นละ พบอีกที พระองค์ขาวครับ โอ้โชคดีครับเราไม่ได้เห็นนานแล้วครับนกยูงป่าจริงๆนะ เนี่ยอยู่ตรงหน้าสถูป ใหญ่มากเลยครับ สวย นี่มีสองตัวนะ <laughs> แมวยังกลัวครับ มาใกล้รถเราเชียว เอางั้นเลยเหรอ ฮะ นี่แกอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็หลังจากลงจากพระองค์ขาวมา มาแวะกินกาแฟที่ร้านนี้ก็ Sawdust นะ ก็บรรยากาศทำสูงๆโปร่งๆครับ สบายตานะครับ แต่ตอนสั่งก็ต้องใส่แมสนะ ช่วงนี้โควิดมันเยอะหน่อยเนาะ ครับ ในร้านก็ประมาณนี้เนาะ โอเค สวยดีครับ นั่งสบายๆครับ ผมชอบหลอดไฟข้างบน สว่างดีครับ